กวางอยากถามว่ามุมกล้องเนี่ยก็คือว่าจะมียิงจากข้างหน้าเข้ามาอย่างเดียวใช่ไหมคะ
คิดว่ามีตั้งมุมเดียวดีกว่า
เราหน้าผมอยากให้ผมใหญ่ๆเลยหรือว่าชอบให้มันอ่อนๆ glowy เบาๆยังไง
พี่ชอบให้เบาๆนะ
เบาๆ
มันจะได้ดู กลมกลืนไปกับ
ดูเหมือน
นอนจริงๆ
glow
ให้มันดูธรรมชาติ
ขอบคุณมากค่ะ
อยากให้แบบอารมณ์ในโหมดเดียวกัน
เรื่องราวบนเตียงมีได้หลายอย่าง มันมีแบบเพื่อนกันแต่อันเนี้ยมาในโหมดเซ็กซี่ พี่อยากให้มีความแบบเป็นเลสเบี้ยนเลสเบี้ยนนิดนึง
ไม่รู้อ่ะก็ต้องคนละ character เลยจะเป็นเจสซี่ไม่ได้ต้องเป็นเหมือนว่า เลสเบี้ยนคนหนึ่งอ่ะ
เจสซี่ต้องเบากว่านี้อีก เบากว่านี้อีก เจสซี่มาอีกมาข้างหน้าอีกมันไม่ต้องมองกล้องบ้างก็ได้อ่ะบางทีอ่ะเป็นห่วงเจสซี่นิดนึงค่ะเจสซี่เนี่ยสวยมากดีทุกอย่างทำได้ทุกอย่างแต่ว่าเขาเด็กกว่าคนอื่นสมมติพิงไปไหลไปเรื่อยๆหนึ่งสองสามไหลไปเรื่อยๆ ไหลไปเรื่อยๆจูนมานี่เลย น้องทำไว้นะ เอามือค้ำไว้เอามือค้ำไว้ อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยโชว์เสื้อด้วยกวางออกมาอีกกวางออกมาอีกอย่าให้มีรู
ตรงนี้เลย
นี่นะถ้าเสื้อไม่มีอะไรเลยจะดีมาก น้องทำไปเลยน้องไม่ต้องเขินถ้ามันเยอะไปเขาบอกแต่ถ้ามันไม่เยอะไปเขาจะบอกว่าดีอย่างเดียว
โอเคค่ะ
นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่คริสเดี๋ยวเจอกัน10 นาทีแรกกวางลีดนะ วันนี้คริสบอกน้องๆว่าน้องๆต้องตื่นแล้วนะจริงๆเราไม่มีเหตุผลที่จะไม่ชนะถ้าเกิดมีคนที่พร้อม 100% ทุกคน
พร้อมขึ้นเตียงครับ
พร้อมตกใจมาก คือไม่คิดว่าจะเป็นผู้ชาย
แต่จะไปกรี๊ดจะไปแบบว่า oh no มันก็ไม่ได้มันต้องเหมือนว่า โอเคโอเคมาก็ถ่าย
1 2 3กรี๊ดทำไมเพื่อเพิ่มพลังให้กับตัวเอง
หลังกรี๊ดก็ไม่กลัวเลยค่ะเป็นเหมือนว่าคนละคนเลย
เอาจัดการ
รีแลกซ์ เริ่มเลยใช่ไหมคะ
เริ่มเลยครับ
โอเคค่ะเจสซี่อยู่กลาง
นอนไปเลยค่ะ
แล้วค่อยขาสวย
อ่ะ1 2 3ดี
ตาอ่อนตาอ่อน
ดี
เปลี่ยนท่าบ้าง
กวางก็จะช่วยในเรื่องบอกอารมณ์สีหน้าของแต่ละช็อตว่าหน้าเบาๆนะแบบไม่ต้องจิกมากอมยิ้มนิดนึง
พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
1 2 3สวยมากสวยมากดี
จูนเนี่ยรูปออกมาแล้วแบบเห็นแล้วเราเซอร์ไพรส์อะสวยกว่าเจสซี่ในขณะที่เจสซี่ drop สู้จูนไม่ได้ส่วนกวางบี เฉยๆ
1 2
ดีค่ะ
ก็ตอน10 นาทีแรกเราก็ plan ว่าตอนไม่มีพี่คริสเราก็จะเอาท่าง่ายๆก่อนให้นิ่งๆไปก่อนแต่ก็ตื่นเต้นนะคะมันก็นิ่งไม่ค่อยได้มันก็จะเปลี่ยนท่าก็เหมือนโอเคเปลี่ยนโอเคเปลี่ยนโอเคเปลี่ยนจะไม่ค่อยอยู่ท่าเดิมเรานอนตรงกลางเลยปะ
ได้ นอนไปเลยพี่ขยับเหมือนยืนขาตั้งอย่างเงี้ยค่ะตาอ่อน relax เซ็กซี่
อมยิ้ม
I woke up like this ขยับไหม
ไป
เห็นเท้าใช่ไหม เบาเซ็กซี่ relax ได้
โอเค สวย
ทีมคริสเหรอ พี่รู้สึกว่าใส่เยอะอะเปลี่ยนเยอะไป วันนี้คริสเข้ามาเยอะ
ยังไม่ต้องเปลี่ยนท่าค่ะ อยู่ท่าเดิมให้มันดีก่อน อยู่ท่าเดิมให้มันดีไม่ต้องเปลี่ยนท่าบ่อยๆ ทีมคริสก็เข้าไปแล้วก็เปลี่ยนท่ากันเยอะจริงๆ คือ มันก็ควรจะไหลใน position ที่มันดีแล้วอะแต่เนี่ยเหมือนเขา ลนแล้วก็รีบอะค่ะ
ดูเหมือนกับว่าต่างคนต่างแข่งกันเซ็กซี่อะคริสคะ โจทย์มันคือ bedside story แล้ว story ของหนูล่ะ หายไปไหนล่ะคะ
เชิญ mentor คริสได้ครับ
ป๊าป๊าชอบไอ้ compose ไหน เดี๋ยวหนูจะช่วยดีกว่าเพราะมันเปลี่ยนกันอยู่นั่นน่ะ
มัน เปลี่ยนจนแบบว่า
เปลี่ยนอยู่นั่นน่ะน้อง
ตามไม่ทันอ่ะเพราะบางที compose ที่สวยแล้วเนี่ย
ใจเย็นๆเนี่ยหนูก็เปลี่ยนไปอีกเดี๋ยวจะให้เลือกก่อน
พอเปลี่ยนปุ๊บมันตามไม่ทันเลย
เลือกก่อนว่าชอบ compose ไหน
เพราะว่าควรจะมาดูพอจะเปลี่ยน position ต้องควรจะมาดูก่อน
อ่ะน้องมาดูน้องมาดูด้วยกัน
รูปที่ใช้ได้จริงน้อยลูก จริงเหรอ ใช่สามคนไม่สนใจ prop เลยมวยแต่รีบเปลี่ยนท่า move เยอะไปจนแบบว่าผู้ชายเป็นส่วนเกิน
เจสซี่ดึงกระโปรงเขา กวาง relax 1 2 3เริ่ม
ปึ๊บมา
จับผู้ชายบ้าง สนใจผู้ชายบ้าง เลิกยุกยิกได้แล้ว
ค่อยๆผม
พี่คริสเขาก็เปลี่ยนเยอะไปค่ะ แต่ว่าคือก็ไม่มีใครบอกเราว่าสวยแล้ว
ช้าๆ
เด็กเครียดอะ ไม่ relax แล้วมันไม่ธรรมชาติแต่คริสเครียดมากเราทำโดยที่เราไม่ enjoy กับมันมันจะไม่มีความสุขเด็กก็จะเครียดไปด้วย
เหลือเวลาอีก3 นาทีนะครับ
กวางกระเถิบออกมา อยู่ตรงนี้
พี่จะบอกให้นะว่าวันนี้คริสดุเกินไป
3 2 1ขาเยอะไปค่ะ
Action ไป
หนูเป็นปูแล้ว เอาขาหายไป
เด็กมันเลยกลัว มันกลายเป็นทุกคนเนี่ยแข็งเลย จากเจสซี่กับจูนที่กำลังดูลงตัวดูสวย ดูรูปร่างอะไรดีนะ ความมั่นใจอะไรมา พอคริสมานะ เท่านั้นอะนิ่งเลย
10 วิสุดท้ายครับ
อีกสักเครื่องหนึ่งหนึ่งอ่ะท่านี้แหละท่านี้แหละเนาะหนึ่งสองสาม
5 4
เพิ่มเอาสวยๆเผ็ดเผ็ด
3 2 หมดเวลาครับ
เผ็ดเผ็ด อ่ะ กวางหลุดอีกแล้วนะวันนี้
คือ จริงๆแล้วกวางไม่ได้หลุดนะคะแต่ว่ากวางหันไปฟังที่เขาพูด แล้วคราวนี้พี่เขาก็เลยว่าเราหลุด
กวางมันก็น่าจะโดนโหวตออกจริง กวางมันก็น่าจะโดนโหวตออกจริงๆ
ป้ามันเก่งนะ
จริงๆอ่ะ พี่เขาพูดว่าตอนที่พวกหนูโพสต์กันเองตอนแรกอะดีกว่า
ของคริสเนี่ยเขาเปลี่ยนเร็วเกินไปหน่อยคือสวยเลยนะกรุ๊ปเนี่ยคือว่ามันมีหลากหลาย
ครับ ครับ
หมายถึงว่ามันมีหลายลุคให้เลือกฮะ
ครับ
มันเสียอยู่อย่างเดียวคือพอมองไปปั๊บเดียวเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าคนกลางเนี่ย
อือฮึ
อกกับสะโพกกับคนข้างหน้ามันจะเหมือนกับเป็นตัวเดียวกันนะ
อ๋อ
มันจะดูเหมือนกับว่าอกกับสะโพกติดกันเพียงแต่ว่ามันเป็นคนละคนแต่ถ้าเกิดว่าขยับไปนิดนึงเนี่ยมันก็จะรอดมันก็จะ perfect กว่านี้ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้ดูรูปก่อน
สวยมากอ่ะ
สวยไหม
สวย
สวยมาก คือเราเนี่ยทำหลายโพสต์แล้วก็จริงๆรูปที่เลือกมาทั้งหมดน่ะเขาก็จะมีรูปที่สวยของเราของกลุ่มเราเนี่ยหลายรูปเลยแล้วเยอะมาก แต่รูปที่เขาเลือกมาที่สวยที่สุดของเราคืออันนี้ สวยไม่เท่าอันที่สวยที่สุดของพี่เกด พี่จะไม่พูดว่าเราแพ้นะวันนี้ แต่พี่เกดชนะ
เจสซี่จริงๆมั่นใจนะว่าจะชนะเหมือนถึงเวลาแล้วป่ะที่จะชนะเหมือนอีกแล้วเหรอที่เราแพ้อะ
พี่ภูมิใจมากทั้ง3คน แต่เมื่อวานไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ พลังลดลงมานิดนึงแต่มันยังได้แบบนี้ พี่ก็โอเค พี่เห็นการพัฒนาการของน้องที่เพิ่มขึ้นเยอะมากทุกวีคแล้วพี่ภูมิใจมาก เราเหลือกันแค่3คน พี่เกด เป็นคนที่นั่งอยู่ในห้องนั้น พี่ไม่อยากให้ใครไปเลยทั้ง3คนนี้ ทุกคนสตรองคนละแบบ ทุกคนมีสิทธิ์เป็น The Face ได้หมด ถ้าพี่ส่งจูนไป พี่คิดว่าจูนต้องพูดว่า จูนพัฒนาขึ้นเยอะมากจูนทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อรายการนี้ แต่จูนไม่เคยท้อค่ะจูนจะพัฒนาเพื่อศักดิ์ศรีของรายการ ถ้าพี่ส่งเจสซี่ไป เจสซี่เนี่ย สำหรับพี่คริสอะเป็นเด็กที่น่ารักมากพี่คริสรู้จักทีมเรารู้จักทุกคนรู้จักน้องหมดตรงนี้รู้ว่าเจสซี่ไม่มีอะไรไม่คิดอะไร แต่ ทำไมทีมอื่นๆจ้องจะ หมั่นไส้น้อง พี่คริสคิดว่า ลูกทีมคนอื่นเขาก็คงต้องวิ่งไปบอกแม่เขา ว่า คนนี้เป็นอย่างนี้ค่ะคนนี้เป็นอย่างนี้ค่ะคนนี้เป็นอย่างนี้ค่ะซึ่งลูกพี่ไม่เป็น และพี่ดีใจมากเพราะพี่บอกน้องแล้ว ว่าเราไม่ต้องตัดขาใครเพื่อให้เราเกิด
ตรงๆเลยนะ เจสซี่ไม่มีเวลาที่จะมาคิดว่าใครชอบหรือไม่ชอบ เจสซี่มา The Face เพื่อจะชนะมีหน้าที่ที่จะมาทำให้ดีที่สุดมีหน้าที่ทำให้พี่คริสและเหมือนว่าครอบครัวเจสซี่ภูมิใจ
ถ้าพี่ส่งเจสซี่ไปวันนี้ ไม่ว่าเจสซี่จะพูดอะไร เขาตัดเจสซี่ออกเลย วันนี้ไม่ใช่กวางเพราะกวางได้ไปสู้แล้วคราวที่แล้ว เผอิญว่ารอบนี้เป็นพี่เกดอีกครั้งหนึ่งติดกัน2 ครั้งพี่ไม่สามารถส่งกวางไปได้ วันนี้พี่ ขอส่งจูนไปสู้นะ พี่ขอโทษจริงๆจูน